จบแล้ว เอาซี่บ่
เออ
ก็เป็นการรำ
ฮะ อะไรนะ
ประมาณประเทศอะไรนะ
เดนมาร์ก
มาจากประเทศไหนครับพี่เสือ
เดนมาร์ก
เดนมาร์กครับผม ยังไม่ทราบว่าบนไว้หรือยังไงขอพร
บน
ขอบนไว้
ขอพรแล้วสำเร็จ
ขอพรสำเร็จ
อืมเพื่อนบอกว่าต้องมาให้ได้ด้วยตัวเอง
เหรอ
อืม
โอ้
เพื่อนบอกว่าถ้าไม่มารู้สึกมันติดค้างในใจ
ผู้หญิงใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาจากเดนมาร์กนะที่ บนไว้แล้วสำเร็จก็มา ด้วยตัวเองนะผม ซึ่ง
อ่ะชุดที่สองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ช่างดำมี
มีเชือกชูยู
ช่างดำมี
ต่อไปเป็นการรำชุดที่สอง ก็แสดงว่าคุณแม่จะบนในสองเรื่อง เรื่องแรกก็สำเร็จเรื่องที่สองก็สำเร็จ
ออกนะ
มาจากประเทศเดนมาร์ก ชาวต่างชาติ น่าจะเป็นสามี
ช่างดำไม่เข้าเหรอช่างดำรอบนี้นะหมดแล้วนะ ช่างดำที่มาเลย
เดี๋ยวจะฉีกให้
อันนี้ก็ลุงพันธุ์ บอกแล้วนะ เดี๋ยวเปิดไปช่างดำค่ะ ช่างดำช่างดำยังไม่มาอันนี้นี่
ชาวบ้านรำรอบไหนคะ
นี่ต่อจากลุงพันธุ์
เพราะว่าไอ้นี่ของ
ช่างดำ
ค่อยจะมีอยู่ค่อยมี
กำลังมากำลังมา
ไม่นับแต่คนเราเนี่ย
ขาเขาเดินไม่ค่อยสะดวก ย่าชีรอช่างดำแป๊บนึงเด้อ
โอ้ของเพื่อนมีเจ้าภาพด้วยเนาะมีเจ้าภาพด้วย
เจ้าภาพ
เพื่อนเราไปเพื่อนเราไปนับเจ้าภาพว่าเกินแล้ว
เกินเลย
เพื่อนคอย
สภาพเราบอกเขาเลยลุงพันธุ์ก็ได้
เพื่อเปิดเพลงให้เรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ
ติดต่อมา ตั้งแต่แรกเลย
ครับผม รอบสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงขาเขาไม่ค่อยดีอาจจะช้าหน่อยค่ะ
แปลผ้าหรือแปลอะไร
ไปเซว่าสต็อป
ตัดหัวคลิปเอาก็แล้วกัน
เอ๊ะกล้องเขาครีมเหรอแตก เนี่ย เอ๊ะทำไมแสงมันเข้าตรงหน้ามันไปดูตรงนี้แตก
แตก
ถึงว่าทำไมมันถ่ายแล้วมันแสงมันมืด เอาอย่ามัวอย่ามัวรีบเข้าไปเร็ว
พ่อจิม เครื่องนี้บ่พ่อจิม เครื่องพ่อจิมเครื่องไหน
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแด นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองทัดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้คุณนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบแล้วนะคะฝรั่งรำสวยงามนะคะ ขอให้สุขภาพแข็ง ชอบสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ โอ้สุดยอดมากนะคะคือ คือ เก่งมากค่ะ
ปิดให้หน่อย เข้าไปไม่ได้
มือไม่ถึง
ขอบคุณครับ